สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทาง Facebook และ YouTube ของ Jack Makeup อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะจะจะมาพูดถึงเรื่องราวของปัญหาผิวไม่กระจ่างใสผิวหมองคล้ำนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วปัญหาผิวเหล่านี้เนี่ยก็เป็นปัญหาหลักๆนะของสาวๆหนุ่มๆไทยนะคะ เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยมันเป็นเมืองร้อนนะคะ เราก็ต้องคอยเจอแสงแดดมลภาวะอะไรต่างๆอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จำเป็นอย่างยิ่งเลยที่เราจำเป็นจะต้องทาอะไรครีมกันแดดนะคะ มากมายกว่านั้นเนี่ยก็คือเรื่องของการบำรุงนะคะ แต่วันนี้จะมีทางเลือกที่มากกว่าการบำรุงนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่จะจะมารีวิวในวันนี้เนี่ยเป็นเวชสำอางนะคะ ซึ่งมีคุณสมบัติทางยาด้วย เพราะฉะนั้นแน่นอนพอพูดถึงยาปุ๊บ มันก็จะช่วยในเรื่องของการรักษาฟื้นฟูซ่อมแซมผิวของเรานะคะ มาดูกันค่ะ เวชสำอางที่จะพูดถึงนะคะ ก็คือเซตนี้เลยค่ะ อ่า Skin Solution Complex นะคะ สูตร Whitening จากแบรนด์ของ Oriental Princess นะคะ พอเราพูดถึงแบรนด์นี้เนี่ย คือส่วนตัวจะก็ค่อนข้างจะไว้ใจในเรื่องของส่วนผสมที่มาจากธรรมชาตินะคะ พอเขาบอกว่ามีคุณสมบัติในเรื่องของยาเพิ่มเติมเข้าไปอีก พอมันก็เลยแบบเหมือนกับเพิ่มความน่าสนใจให้แบบมันน่าทดลองมากขึ้น เวลาเราเลือกซื้อ Skin Care นะคะจำเป็นอย่างยิ่งเลยที่จำเป็นจะต้องดูเรื่องของส่วนผสมก่อนนะคะ อย่างเวชสำอางชุดนี้เนี่ยเขาเคลมเลยว่าเป็น Natural Expert Care นะคะ เป็นวิทยาการสารสกัดลิขสิทธิ์นั่นเองนะคะ ที่จะช่วยผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวของเรานะคะ ลดเลือนจุดด่างดำความหมองคล้ำ ถ้าเกิดดูดีๆเนี่ยจะเห็นว่าไม่มีส่วนผสมของสารที่เป็นอันตรายเลยนะคะ เพราะสูตรนี้เนี่ยเขาบอกว่าเคลมมาเลยว่าเป็น Zero Formula หรือปราศจากสี่ภัยร้าย อ่ะ สี่ภัยร้ายมีอะไรบ้างใช่ไหมหนึ่งก็คือ Zero สารที่มักก่อทำให้เกิดอาการระคายเคืองนะคะ อย่างพวก Emulsifier Paraben นะคะ แอลกอฮอล์ oil soap ซัลเฟต ซิลิโคน หรือพวกสีต่างๆที่ผสมอยู่ในเจืออยู่ในพวก Skin Care นะคะ สอง Zero การฉายรังสี สาม ก็คือ Zero ในเรื่องการตัดต่อพันธุกรรมนะคะ สี่ คือ Zero การทดลองในสัตว์นะคะ เมื่อกี้เราดู packaging ด้านนอกกันไปแล้ว เดี๋ยวมาดู Product ด้านในกันบ้างนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะผลิตภัณฑ์ชุดนี้เนี่ยเขาจะมีหลักๆคือ ห้า ตัวนะคะ แต่ว่าจะแบ่งเป็น สี่ ขั้นตอน ตัวกล่องข้างในเนี่ยจะมีกระดาษพับบ่งบอกถึงเรื่องของส่วนผสมสรรพคุณต่างๆ แล้วก็ลำดับการใช้งานเพิ่มเติมนะคะ อย่างนี้เนี่ยเขาเขียนว่าสารสกัด Natural Expert Care ประกอบไปด้วย Skinosome มันคืออะไรก็คือเป็นสารสกัดจากพืชสามชนิดนะคะ ที่ออกฤทธิ์ในรูปแบบของ Nano Encapsulation นะคะ ให้สารบำรุงซึมซาบเข้าสู่ผิว แล้วก็ค่อยๆปล่อยสารสำคัญได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งไอตัว Skinosome เนี่ยนะคะ เขาจะช่วยในเรื่องของเร่งการผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวตามธรรมชาตินะคะ ลดอาการอักเสบของผิว ในแต่ละแพ็กเกจเนี่ยเขาจะมีเลขบอกตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตาม step นะคะ เรามาเริ่มต้นด้วย step ที่ หนึ่ง นั่นก็คือ Pre-Facial Wash นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นครีมพอกก่อนล้างหน้านะคะ จะช่วยเพิ่มเรื่องของความกระจ่างใสนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวหมองคล้ำเสื่อมสภาพนะคะ ที่สะสมมายาวนานเนี่ยมันหลุดออกได้อย่างอ่อนโยนนั่นเองนะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนเลยค่ะ ตัวเนื้อครีมเนี่ยค่ะ เขาจะเป็นสีขาวข้นนะคะ เข้มข้นมากเลย เป็นครีมที่ใช้พอกบนหน้าที่ปราศจากเครื่องสำอางแล้วก็สิ่งสกปรกนะคะ ทิ้งเอาไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีแล้วเราก็ล้างออกด้วยน้ำเปล่า ความรู้สึกของแจงนะคะ คือตอนนี้ทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาทีแล้ว คือหลักๆเลยเรื่องของกลิ่น มันจะหอมเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็รู้สึกเย็นๆ เหมือนกับว่าเราใช้มาสก์พวกมาสก์โคลนทั่วไปนะคะ นอกเหนือจากนี้เนี่ยเมื่อกี้จะอ่านเรื่องของส่วนผสมนะคะ นอกเหนือจาก Skinosome ที่บอกไปเบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่ามีตัว Arbutin Plant Extract นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยเรื่องของการยับยั้งการสร้างเม็ดสีนะคะทำให้ผิวดูกระจ่างใสมากขึ้น พอเสร็จแล้วเราตามด้วย step ที่สองนะคะ Brightening Cleansing Foam ล้างไปเสร็จแล้วเมื่อกี้จะสังเกตเห็นนะคะ ว่าตัวเนื้อโฟมเนี่ยมันจะแบบนุ่มแบบฟูมากเลยนะคะ ก็พอล้างเสร็จจะรู้สึกว่าผิวมันเป็นไง คือแบบสะอาดเอียดแบบขาวใสเวอร์นะจ๊ะ เออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือความรู้สึกมันแบบมันยังคงความชุ่มชื้นอยู่แล้วก็ไม่แห้งตึงนะคะ step ต่อมานะคะก็คือ step ที่สามในเรื่องของการบำรุงนะคะ step นี้เขาจะมีสองตัวนะคะ ก็คือตัว day cream นะคะ แล้วก็ตัว night cream นะคะ เรามาเริ่มต้นตั้งแต่ตัว day cream เนี่ย มีชื่อว่า Essential Day Moisturizer เอส พี เอฟ ยี่สิบห้า พี เอ สองบวกนะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าจะช่วยเรื่องของการบำรุงฟื้นฟูนะคะ แล้วก็ลดในเรื่องของเม็ดสีผิวนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือมีค่า เอส พี เอฟ ยี่สิบห้า ในการปกป้องแสงแดดด้วยนะคะ เดี๋ยวจะจะทาให้ดูนะคะ ฝั่งละซีกละกันนะคะ ตัวเนื้อครีมเนี่ยมันจะเป็นสีขาวขุ่นใช่ไหมคะ พอเกลี่ยลงไปเนี่ย จะสังเกตว่ามันจะซึมแบบเข้าผิวได้แบบง่ายมากเลยนะคะ และที่แจ็คชอบเนี่ยก็คือมันมี เอส พี เอฟ ยี่สิบห้า แบบกันแดดแบบบางๆอยู่ด้วย step ที่สามอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็เป็น Correcting Night Moisturizer นะคะ ก็คือฟื้นฟูผิวในตอนที่เราหลับนั่นเองนะคะทำให้ผิวเนี่ยมันดูแข็งแรงมากขึ้น อ่ะ test เนื้อให้ดู นอกเหนือในเรื่องของความกระจ่างใสนะคะ เขาบอกว่า Product ในเซตนี้เนี่ยมีตัวหนึ่งนะคะ ที่เรียกว่า Lactic Acid นะคะ ในเรื่องของการป้องกันริ้วรอยด้วยนะคะ มาถึงตัวสุดท้ายนะคะ step ที่สี่ ถ้าเกิดใครมีกระฝ้าจุดด่างดำต่างๆนะคะ เรียกว่า Anti Blemish Spot Cream นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวเหมือนกับจุดที่ใช้แต้มนะคะ พวกจุดด่างดำกระฝ้าเฉพาะจุดนะคะทำให้ผิวเราเนี่ยกระจ่างใสทั่วใบหน้าค่ะ ว่าเราก็ขอแต้มเลยแล้วกันนะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าคือสามารถใช้เฉพาะจุดใช่ไหมแล้วก็ใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนเลยนะคะ มาพูดถึงเรื่องของผลลัพธ์กันบ้างนะคะ ส่วนตัวจะใช้สกินแคร์เซตนี้เนี่ยมาได้ประมาณ สอง สัปดาห์ได้แล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าผิวเป็นไงดูขาวกระจ่างใสมากขึ้นนะจ๊ะ อ่าแล้วก็จุดด่างดำเนี่ยมันดูแบบเลือนลงนะคะ ที่จะชอบมากเนี่ยหลักๆ คือเรื่องของเวชสำอางนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์เขาเนี่ยมาจากธรรมชาตินะคะ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าแบบ ใช้แบบไม่ต้องกลัวว่าจะระคายเคืองผิวหรือว่าจะแพ้หรือเปล่า เพราะว่า whitening ส่วนมากอ่ะมันจะทำให้เหมือนกับว่าไปกัดผิวทำให้ระคายเคืองผิวได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยแบบไม่ต้องกังวลเลยนะคะจากก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะตัว Skin Solution Complex เนี่ยมันตอบโจทย์มากเลยสำหรับคนไทยนะที่มีปัญหาเรื่องของกระฝ้าจุดด่างดำหรือต้องการให้ผิวดูกระจ่างใสมากขึ้นนะคะอ่ะใครสนใจอยากจะ test ผลิตภัณฑ์เซตนี้นะคะ ก็ลองไปดูที่ช็อปของ Oriental Princess นะคะ หรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็ลองคลิกเข้าไปดูที่เว็บไซต์ oriental princess dot com นะคะ คลิปนี้ค่ะจากลากันไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย